นิยายรักเรื่อง พันเมฆา นักเขียน พีระศิลป์ สำนักพิมพ์ BlueWaterLilyBookS ebook จัดจำหน่ายทาง Mebmarket อี พี ศูนย์เก้า ตอนคนไทยเหมือนกัน หลังได้ข้อสรุปทั้งหมดก็จะไปยังจุดนัดรวมพล แต่แล้วดวงตาคมโตของอนันต์ก็สะดุดเข้ากับไม้กระดานแผ่นเดิม ทำไมยังไม่ไปอีกเด็กขี้แยะปามาไม่สอนหรือไงอย่ามายืนฟังผู้ใหญ่คุยกัน พลันหยาดน้ำใสก็มาคลอหน่วยตาของวาโยอัตโนมัติอีกแล้ว จากนี้ไปเธอจะไม่ฝากรอยรองเท้าไว้บนธรณีประตูบานไหนอีกเด็ดขาด ก็อาบังขวางทาง ฉันจะไปได้ไง เสียงเล็กแห้วคืนวาโยไม่เกรงแล้วว่าจะมีเรื่อง ในเมื่อเรื่องมันมาแล้วยังต้องกลัวอะไรอีก ฉัน ไม่มีป้ามีม้าคอยสั่งคอยสอนจริงๆใช่ไหมเรานัก อนันต์รู้สึกฉุนกับคำแทนตัวของยายเด็กไม้กระดานเลยอเหน็บแนมไม่ได้ถึงจะรู้ว่าพี่น้องชาวจีนค่อนข้างชงชังแต่อนันต์คิดว่า ยายเด็กไม้กระดานตาไม่มีเหล่าเต้งคนนี้ต้องเกิดบนผืนแผ่นดินไทย เหมือนกันกับตนแล้ว ก็น่าจะเป็นทายาทรุ่นสี่รุ่นห้าของพี่น้องชาวจีนเสื่อผืนหมอนใบที่ล่องเรือสำเภามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเหมือนบรรพบุรุษของตน ดังนั้นน่าจะซึมซับนิสัยใจคอวัฒนธรรมแบบคนไทยที่นอบน้อมมีสัมมาคารวะมามากกว่าจะซึมซับนิสัยใจคอแบบคนจีน แต่นี่อะไร ใครอาบัง นี่ซิก ซิก ซิกทำไมไม่โพกหัวไม่ไว้หนวดยาวๆไม่พกดาบไม่ใส่กำไลไม่ไปขายผ้าไม่อยู่พาหุรัด มาหาเรื่องเด็กอะไรแถวนี้ วาโยไม่ยอมลดประวาดอกเธอไม่ได้ใช้ภาษาไทยมาหลายวันแล้วดีเหมือนกันต่อมน้ำลายจะได้ไม่บูด ดวงตาคมโตกว่าสบตากับเหล่าบริการที่อมยิ้มฟังอาหมวยต่อปากต่อคำกับผู้ชายตัวโตๆหน้าดุๆอย่างไม่มีทีท่าว่าจะเกรงกลัวเลยสักนิด อนันต์บุ้ยไปส่งสัญญาณให้ลูกน้องทั้งสามคนไปรอที่จุดนัดรวมพลก่อน พอเหล่าบริการจากไปแล้ววายโยก็รู้ทันทีว่าป๋าจะหาเรื่องเด็กอย่างเธอจริงๆในตาดำเข้มกวาดมองไปรอบๆตรอกอีกครั้งอนันต์รู้สึกว่าทางสายนี้ค่อนข้างเงียบ นอกจากพวกตนที่วิ่งวุ่นกันไปกันมาก็แทบจะไม่มีผู้คนใช้เส้นทางนี้เลย แต่แล้วในตาดำเข้มก็สะดุดเข้ากับผู้หญิงชาวมุสลิมที่สวมชุดบูก้าจนมองไม่เห็นแม้กระทั่งดวงตานั่งเล่นกับแมวขนส้มห่างออกไปไม่ไกล ผู้หญิงคนนั้นอยู่บนทางสายนี้ นั่งอยู่ริมทางมาก่อนที่พวกตนจะวิ่งวุ่นกันไปมาแล้วเสียอีก นี่ป๋าจะตัวตัวเหรอ พอเห็นคุณลุงแขกซิกเงียบไปนานวายโยเลยตัดสินใจเป็นฝ่ายเปิดเกมเสียเอง เฮ้อ อนันต์ถอนหายใจในอกชักอยากเห็นหน้าป้ากับม้าของอาหมวยคนนี้ขึ้นมาจริงๆเสียแล้ว ห้าวจริงๆศีรษะที่คลุมด้วยเคเฟียเพื่อให้กลมกลืนไปกับผู้คนในประเทศนี้ก้มลงเอ่ยกับอาหมวยสัญชาติเดียวกันอนันต์อารมณ์ดีขึ้นแล้วและก็รู้ตัวว่า เมื่อหลายนาทีก่อนตัวเองเป็นฝ่ายไม่สุภาพกับสาวน้อยคนนี้ก่อน สาวน้อยพี่ชายขอโทษเรามาดีกันนะ คนไทยเหมือนกันอภัยให้กันเถอะ ในตาสีน้ำตาลดำเบนไปมองนิ้วก้อยที่ตั้งโดเดไม่ถูกกำเหมือนสี่นิ้วที่เหลือของคุณลุงแขกซิก หัวคิ้วของวายโยขมวดนิดๆชักอยากรู้ว่าผู้ชายตัวโตหน้าดูคนนี้มองว่าเธออายุเท่าไรกันถึงได้คิดใช้วิธีนี้มาตีซีราวกับเห็นเธอเป็นเด็กอนุบาล ป๋าจะเอาอะไร วายโยถามเสียงเรียบแต่ท่าทีเปลี่ยนไประแวดระวังมากขึ้น อนันต์ยิ้มดูเหมือนอาหมวยคนนี้จะฉลาดรู้พอตัวและอนันต์ก็ชอบเด็กฉลาด ดีกันก่อนสิแล้วจะบอก เรื่อง วายโยตอบกลับแล้วเบ็ดปากใส่การผูกมิตรกับคุณลุงแขกซิกดูอย่างไรเธอก็น่าจะเป็นฝ่ายเสียมากกว่าจะเป็นฝ่ายได้ อะไรคนไทยเหมือนกันไม่มีน้ำใจเลย ขอถามอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เหรอ อนันต์กระเซ้ายิ้มยิ้มแล้วยิ้มก็เป็นไมตรีเบิกทางของคนไทยทุกเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็น ไทยแท้ไทยซิกไทยจีน ค่ะ ป๋าจะถามอะไรหนูเหรอคะ วายโยชักหน่ายเลยคิดว่าตอบตอบให้มันจบจบไปเส้นเวรเส้นกรรมจะได้ขาดจากกันเสียที เธอเห็นคนไทยเชื้อสายอินเดียอังกฤษอายุประมาณยี่สิบห้าสูงพอๆกับฉันไหม วายโยกอลั้นหายใจแล้วเบ่งยิ้มหวานให้คุณลุงแขกซิกคำถามเมื่อครู่ไม่ต่างจากการถามเธอว่า เห็นแขกในพาหุรัตไหม ลุงอย่าว่าหนูหยาบคายเลยนะหน้าตาสายเดียวกับลุงมันเกลื่อนประเทศนี้เลยนะ ถ้าลุงไม่พูดภาษาไทย หนูก็ไม่รู้หรอกว่าลุงเป็นคนไทย ก็เหมือนหนู ถ้าหนูไม่พูดภาษาไทย ลุงก็ไม่รู้หรอกว่าหนูเป็นคนไทยไม่ใช่คนจีน ดวงตาสองคู่ต่างชั่วชาติแต่สัญชาติเดียวกันต่างจดจ้องกันแต่แล้ว ในที่สุดต่างคนก็ต่างระเบิดหัวเราะออกมา คิกคิกคิก ฮึฮึฮึ อนันต์หัวเราะร่วนเหมือนกับวายโยพลางคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนขึ้นมาเสียแล้ว สยามเมืองยิ้มดินแดนที่ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยมิตรไมตรี แผ่นดินที่ไม่เคยมีประวัติการรบราฆ่าฟันเพราะความเชื่อที่แตกต่างทางศาสนา แผ่นดินที่ไม่ว่าจะเกิดจากเชื้อชาติใดมีศรัทธาแบบไหนก็มาอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสันติ เอาเป็นว่าถ้าเธอบังเอิญได้คุยกับมิสเตอร์มิวคลาวดิโอเมอร์หรือเมคาช่วยบอกกับเขาแทนฉันทีว่ามารืน ให้กลับไปเจอกันที่เฟสอย่าเถนถลายนัก ฝากข้อความเสร็จในตาดำเข้มก็เบนไปมองผู้หญิงในชุดบูก้าที่ยังเล่นกับแมวอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เบนกลับมาหาดวงตาชั้นเดียวอีกครั้ง หัวคิ้วของวายโยขมวดนิดๆแต่ก็ยอมรับฝากข้อความ ค่ะถ้าหนูบังเอิญเจอมิสเตอร์มิวคลาวดิโอเมอร์หรือเมคาหนูจะบอกให้ค่ะ วายโยรับปากแล้วมอบยิ้มบางให้คุณลุงร่วมชาติ ขอบใจฉันไปแล้วนะ ค่ะ ร่างสูงใหญ่หมุนตัวกลับหลังหันเดินลงไปตามขั้นบันไดด้วยก้าวย่างปกติ วายโยมองตามแผ่นหลังของพี่น้องร่วมชาติคิดว่าควรรอให้คุณลุงแขกซิกลับตาไปเสียก่อนค่อยออกเดินบ้างวันนี้วายโยตั้งใจจะไปดูน้ำตกแห่งเดียวของเมืองนี้ แต่แล้วร่างสูงใหญ่ที่เดินไปได้หลายสิบก้าวก็หยุดเดินแล้วหันกลับมาหาวายโย นี่สาวน้อยเธอชื่ออะไร เรายังไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยนะ เสียงทุ้มตะโกนถามอนันต์ไม่ได้เดินกลับไปหาวายโย เฮ้อถามชื่อคนอื่นแต่ไม่รู้จักแนะนำตัวเองก่อนธรรมเนียมชาวซิกเป็นแบบนี้เหรอคะ เสียงกังวานตะโกนตอบพร้อมส่งรอยยิ้มที่จริงใจมากขึ้นไปให้อนันต์ ลามปามผู้ใหญ่อีกแล้วนะเรา อนันต์แซงดูสีหน้าแววตาฉายชัดว่าไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไร ขอโทษค่ะ วายโยลากเสียงหยอกยวนพร้อมพนมมือไหว้ขออภัยแล้วก็ตามด้วยฉีกยิ้มกว้างจนตาหยีก่อนจะยอมบอกชื่อของตนแต่โดยดีไม่มีเล่นตัว หนูชื่อวายโยแปลว่าลมเป็นเด็กตะลักเกีย วายโย ชื่อเพราะดีนี่เหมาะกับเมืองนี้ อนันต์แหงนหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าวันนี้ฟ้าโปร่งแทบจะไร้เมฆาแล้ว ก็สัมผัสได้ถึงสายลมบางเบาแม้ทั่วทั้งเขตเมืองเก่าจะถูกโอบล้อมไปด้วยสีฟ้าขาวของผนังอาคารก็ตาม วายโย เมฆา สายลมก้อนเมฆ แสบไม่แพ้กัน แล้วลุงหลักคะชื่ออะไรเป็นคนแก่ที่ไหน ปากร้ายพี่เพิ่งสามสิบห้าเองนะครับ เสียงทุ้มเน้นคำว่าพี่ถึงจะรู้ว่าอายุอานามน่าจะมากกว่าวายโยพอสมควรแต่อนันต์ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะอายุมากกว่าขนาดจะเป็นลุงของเด็กสาวจากย่านตลาดน้อย สามสิบห้า ถ้ามีมีเร็วหน่อยก็เป็นป้าหนูได้แหละ ยอมแพ้ฮึ อนันต์กรอกตาสายศีรษะพลางส่งเสียงขึ้นจมูกชักถูกชะตาเอ็นดูหนูวายโยขึ้นมาเสียแล้ว แต่ด้วยพื้นฐานทางวัฒนธรรม หากจะขอแลกเบอร์โทรศัพท์แลกเปลี่ยนอีเมลสำหรับติดต่อก็แลจะไม่เหมาะแล้ว ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะติดต่อกับวายโยด้วยเรื่องอะไร ไปไปมามาพานจะถูกมองว่าเป็นโคกิเคี้ยวหญ้าอ่อนเสียเปล่าๆแถมยังเป็นหญ้าอ่อนต่างสายพันธุ์อีกด้วย ที่สุดคงทำได้เพียงเก็บโมเมนต์นี้ไว้เป็นความทรงจำเป็นภาพความประทับใจในวันฟ้าโปร่งที่ต้องตามหาก้อนเมฆในเมืองที่ เต็มไปด้วยทางเดินกับขั้นบันไดจนเหมือนเรากำลังถูกโอมล้อมไปด้วยก้อนเมฆกับท้องฟ้าและบางครั้งก็รู้สึกถึงสายลมบางเบา ว่าไงคะลุงชื่ออะไรบ้านอยู่แถวไหน วายโยเอ่ยถามอีกครั้งเมื่อเห็นคนที่เป็นฝ่ายชวนทำความรู้จักเงียบไปนาน ใกล้กันพาหุรัตน์พี่ชื่ออนันต์เรียกเฮียนันก็ได้ อนันต์กระเซ้ายิ้มยิ้มเขารู้ว่าพี่น้องชาวจีนมีคำว่าเฮียที่ใช้เหมือนคำว่า ป๋า บัง พี่ แหวะใครจะเรียกเรียกลุงนะหมอแล้ว นิสัยไม่ดีนะเรา วายโยหยักไหล่คล้ายบอกว่า นิสัยไม่ดีแล้วไง อ้อแล้วดาบนะพี่พกทุกวันนะพกอยู่กับตัวตลอดไม่เชื่อเอาให้ดูก็ได้ ทะลึ่ง ฉับพลันเสียงกังวานก็ตวาดก้องสีหน้าแย้มยิ้มเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงไม่สบอารมณ์ดวงตาชั้นเดียวเรียวเล็กถลึงมองดูวายโยชักคิดถึงคำโบราณที่ว่า เจองูกับแขกให้ตีแขกก่อน ทะลึ่ง หัวคิ้วของอนันต์ขมวดพร้อมกับทวนถ้อยคำที่วายโยเปล่งออกมาด้วยน้ำเสียงดุดุเป็นเชิงถามกลับด้วยความฉงนพลางคิดว่า เด็กจากตลาดน้อยถ้าจะไม่มีป้ามีมาสั่งสอนจริงๆอะ พลันอนันต์ก็นึกอะไรขึ้นมาได้ ฮึฮึฮึ ศีรษะที่คลุมด้วยเคเฟียโคลงไปโคลงมาอนันต์ขบขันในความคิดลึกแกมพิเรนของวายโย ร่างสูงใหญ่ตามเชื้อพันธุ์อินโดอารยันเดินกลับขึ้นไปหาวายโยด้วยก้าวย่างปกติใบหน้าคมเข้มฉายแววกรุ้มกริ่ม ปกติตามพื้นนิสัยอนันต์ค่อนข้างสำรวมแต่วันนี้หนุ่มใหญ่วัยสามสิบห้าปีขอไม่สำรวมสักวันแล้วกัน เพียงไม่นานร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีดำก็กลับไปยืนตรงหน้าวายโยอีกครั้ง เด็กจากตลาดน้อยยังยืนมั่นไม่ไหวติง วายโยไม่คิดจะหลบลี้หรือหันหลังวิ่งหนีดวงตาชั้นเดียวยังคงมองดูเหมือนสีหน้าที่ขมึงตึงไม่เปลี่ยนแปลง ห้าวจริงๆดวงตาคมโตมองต่อพลางจ้องลึกลงไปในในตาสีน้ำตาลดำ พลันปากที่ล้อมไปด้วยหนวดเคราก็อมยิ้ม พร้อมกับสอดนิ้วชี้เข้าไปในขอบปกเสื้อเชิ้ตเกี่ยวเอาสายสร้อยที่มีจี้รูปกินปานออกมาโชว์ ใครกันแน่ทะลึ่งคิดอะไรอยู่หาเราฮึฮึฮึ อนันต์หัวเราะร่วนเมื่อเห็นสีหน้าขมึงตึงเปลี่ยนไปแดงก่ำเพราะอายามนี้ปากช้ำเหมือนผลลูกพิษเม้มแน่นพร้อมกับหลุบตามองต่ำวายโยไม่กล้าสบตากับอนันต์เมื่อครู่ความคิดของเธอลงลึกไปนิดเลยตีความหมายของดาบประจำกายไปคนละทางกับคุณลุงแขกซิก อนันต์ยิ้มเอ็นดูแล้วล้วงเอานามบัตรของตนจากช่องกระเป๋าในเสื้อสูทส่งให้วายโย เอานี่ นามบัตรของพี่ หัวคิ้วของวายโยขมวดนิดๆดวงตาชั้นเดียวเจือไปด้วยคำถามและจากพื้นย้ายไปมองใบหน้าคมเข้ม ถ้าวันไหนมีอะไรอยากให้ช่วย ติดต่อมาได้นะหรือถ้าไม่เดือดร้อน แต่อยากหาคนเลี้ยงกุหลาบจามุนอยากดื่มมอสาลาจายก็ติดต่อมาได้เหมือนกัน หัวคิ้วของวายโยขมวดหนักขึ้นในตาสีน้ำตาลดำมองกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ถูกหนีบด้วยปลายนิ้วโป้งกับปลายนิ้วชี้ของคุณลุงแขกซิก จีบเหรอ เปล่า อนันต์ปฏิเสธด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแล้วแหงนหน้ามองฟ้าส่ายศีรษะพร้อมกับกรอกตามองบนคล้ายอยากจะบอกว่าคิดมากอีกแล้ว ไหนบอกว่าเราเป็นลูกพี่ได้เลย ผู้ชายดีๆที่ไหนจะจีบเด็กรุ่นลูกหือ แหวะยกหางตัวเอง วายโยแขวะด้วยน้ำเสียงติดงอนแต่แววตากลับเปี่ยมยิ้ม แล้วให้เบอร์ทำไม ชวนไปกินขนมด้วย เสียงกังวานอย่างคนมั่นใจในตัวเองเอ่ยถามถึงเหตุผล พี่ก็แค่รู้สึกเอ็นดูเสียดายที่เราจะรู้จักกันแค่วันนี้ทั้งๆที่เราก็เป็นคนไทย เหมือนกันอยู่ห่างกันแค่ตลาดน้อยกับพาหุรัตน์นี่เอง ดวงตาชั้นเดียวมองลึกเข้าไปในดวงตาคมเข้มวายโยมองเห็นความจริงใจ ตามที่คุณลุงแขกซิกเอ่ยออกมามากกว่าจะมองเห็นผลแอปเปิลอาบยาพิษ มือเล็กยื่นไปหยิบนามบัตรที่อยู่ตรงปลายนิ้วชี้กับนิ้วโป้งของอนันต์วายโยคิดอยู่อึดใจแล้วก็ได้ข้อสรุปว่า ไม่ควรให้เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลของตนกับคุณลุงแขกซิก ถ้าวันไหนหนูผ่านไปแถวพาหุรัตน์จะโทรเรียกเฮียมาเลี้ยงขนมนะ อืม เฮียไปแล้วอนันต์บอกลาพร้อมรอยยิ้ม ค่ะโชคดีนะคะ วายโยเอ่ยคำลาตอบพร้อมมอบยิ้มบางให้อนันต์เช่นกันร่างผอมกระหร่องยืนมองส่งแผ่นหลังของพี่ชายร่วมโลกร่วมชาติอีกครั้งแต่ครั้งนี้นานร่วมห้านาทีกว่าร่างสูงใหญ่ ในชุดสูทสีดำจะลับตา พอมองไม่เห็นชุดสูทสีดำแล้วใบหน้ารูปไข่ขาวซีดก็แหงนขึ้นไปมองท้องฟ้าบ้างวันนี้อากาศดีไร้เมฆาจริงๆวายโยอยู่ที่นี่เป็นวันที่สามแล้วอีกสามวันก็จะครบกำหนดกลับประเทศไทย ขอบพระคุณที่รับฟังจนจบ ติดตามตอนต่อไป อี พี หน้า